นี่ก็คือบัวกระด้งบัววิกตอเรียนะครับ เราเพิ่งย้ายมาจากบ่อใหญ่มาลง กระชังบกนะครับ ดูขนาดนะครับ นี่เลยนะครับ ใบใหญ่แข็งแรงมากนะครับ เราเพิ่งย้ายให้มา เพราะว่า ในบ่อใหญ่หอยเยอะนะครับ หอยกินใบขาดหมดนะครับ ตอนนี้เราก็เอาลำนะครับ เอาลำมาโรย เพื่อให้หอยมันกินนะครับ พอหอยกินแล้วมันก็ไม่ย่อย มันก็จะตายเอง นะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ นี่นะครับ ใบกำลังออก สวยมากนะครับ มีทั้งหมดแค่สี่ต้นเท่านั้นนะครับ สนใจก็สั่งจองกันได้เลยนะครับ